สวัสดีครับเด็กๆ วันนี้เรามาเรียน Unplug Coding กับ Krou Chai IT สื่อการสอนชุดนี้ใช้สำหรับนักเรียนระดับชั้นอนุบาล โรงเรียนฤทธิยะวรรณาลัย สำนักงานเขตสายไหม กรุงเทพมหานคร แบบฝึกที่ 9 เรื่องอวัยวะของฉัน ใบความรู้ ร่างกายของมนุษย์ประกอบไปด้วยอวัยวะต่างๆ ซึ่งทำหน้าที่แตกต่างกันไป อวัยวะแบ่งตามประเภทหลักๆ ได้สองแบบคือ อวัยวะภายนอกและอวัยวะภายใน คำชี้แจง ให้นักเรียนโยงเส้นจับคู่ภาพ ข้อมูลอวัยวะของมนุษย์ให้สอดคล้องกับหน้าที่ของอวัยวะนั้นๆ 15 ข้อ 10 คะแนน ถ้านักเรียนพร้อมแล้วไปกันเลย ให้นักเรียนอ่านตามครูชัย ด้านซ้ายมือ อ่านว่า รูปแรกอ่านว่า มือ
มือ Hand.
Hand
มือ Hand.
hand ต่อไปรูปที่สองให้นักเรียนอ่านตาม
หู
หู
Ear.
ear
หู
หู
Ear.
ear ต่อไปรูปที่สามให้นักเรียนอ่านตาม
จมูก
จมูก
Nose.
nose
จมูก
จมูก
Nose.
nose ต่อไปภาพที่สี่ให้นักเรียนอ่านตาม
ตา
ตา
Eye.
eye
ตา
ตา
Eye.
eye รูปสุดท้ายรูปที่ห้าให้นักเรียนอ่านตาม
เท้า
เท้า
Foot.
foot
เท้า
เท้า
Foot.
foot อ้าว อ่านครบทั้งห้าภาพแล้ว ให้นักเรียนดูฝั่งขวามืออ่านตามครูชัย ข้อที่หนึ่งมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัว ข้อที่สองมีไว้เดินเคลื่อนที่ ข้อที่สามรับฟังสิ่งรอบข้าง ข้อที่สี่มีไว้เพื่อดมกลิ่น ข้อสุดท้ายหยิบจับสิ่งของ พร้อมแล้วไปกันเลย ข้อ 1 มือคู่กับอะไรระหว่างมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวมีไว้เดินเคลื่อนที่รับฟังสิ่งรอบข้างมีไว้เพื่อดมกลิ่นหรือหยิบจับสิ่งของ
Hand.
เก่งมากนะครับ ข้อ 1 มือ ก็ควรคู่กับ หยิบจับสิ่งของข้อ 2 หู คู่กับอะไร ระหว่างมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวมีไว้เดินเคลื่อนที่รับฟังสิ่งรอบข้างหรือมีไว้เพื่อดมกลิ่น เก่งมาก หู มีไว้รับฟังสิ่งรอบข้าง ต่อไปข้อ 3 จมูกระหว่างข้อมองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวมีไว้เดินเคลื่อนที่หรือมีไว้เพื่อดมกลิ่น เก่งมากหูจมูกมีไว้เพื่อดมกลิ่น ต่อไปข้อ 4 ตามี2ข้อให้เลือกระหว่าง มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวหรือมีไว้เดินเคลื่อนที่ เก่งมาก ตามองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวนะครับข้อสุดท้าย เท้าต้องคู่กับอะไร เก่งมากคู่กับมีไว้เดินเคลื่อนที่ตบมือให้ตัวเอง5ข้อ10คะแนน เจอกันแบบฝึกทักษะต่อไป